กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีศูนย์สิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์
เยี่ยโอยกับ
เออ
ยาอ่อน
คิดว่าไงครับ
แม่งโอไปคุกคนปัญญาอ่อน
เกมเลยอ่ะเนี่ยคอสเกมจีนเดินเดินข้างหน้าไปด้วย
มีแต่เกมจีน กูโคตรเหม็นเปรี้ยวเลยว่ะ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
อะไร
ทำไมมันยาวจัง
คิดว่าไงครับ
แน่นมากแน่นแน่น
แน่น
หมดแน่นเหรอ
อะไรนะ
ไม่มีบูธ วาโลไม่มีบูธไลออน มีบูธ
ไอ้เหี้ยเกมนี้คนคนไทยเล่นเยอะ โอ้ เชี่ย ไอโชว์สปีด
เฮ้ยเชี่ย ไม่แม่ตกใจเม็ด
เป็นไงวะ
หนาว
ไอ้เหี้ย
ไม่หวือหวาอะไร
หนาวเหรอ
เพราะมันไม่มี Warframe
อ๋อ อยากให้พี่ Warframe ไหมฮะ
อยากให้มีครับ ผมอยากดูตูด
โอ้ยเหี้ย บาบาเจี๊ยบบ่ไหว
ฮะ
บาบาเจี๊ยบบ่ไหว
คอแซว่ะ
น่าสนเปล่า
เออ
คิดว่าเขาจะโดดไหม
ไอ้กูซื้อมาแล้ว
เดี๋ยว
กูซื้อมาละ ไอ้เหี้ยแม่งพังแล้ว
แม่งไอ้เหี้ยแม่งซื้อมาแล้วเดียวแม่งพังแล้วไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะ
กดได้กี่คีย์
กดได้สองคีย์เองไอ้เหี้ยแม่งซื้อมาตั้งพันกว่า
จบแล้วไอ้เหี้ย นินทาหน้าร้านเลยสัตว์
ไปแล้ว
เขาจะซื้อแล้วว่ะ
ไหนไม่อยู่ไหน โดนแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไม่ เหี้ย
เขาจะใช้ได้กี่วัน
โอ้ยมาแล้วว่ะ
เหี้ยของจริงว่ะ
มาแล้วว่ะ
มาไวไปไวเลย
เออเฮ้ย
เหี้ย
เชี่ยจ่ายแล้วเพื่อน
นี่นี่นี่ ถ่ายรูป ไอ พี คีย์บอร์ดไหน
เฮ้ยยืนเก๊กว่ะ
ไปแล้ว
เชี่ย กี่บาทครับ
กูจะได้เรียนกูจะได้เรียนเรียนเท่าไม่ต้องตกตายอีกแล้ว
แล้วแม่งก็ต้องถือเดินทั้งงาน
โดนโดนไปกี่บาท
เดินไปสามร้อยเก้าสิบราคาถูกๆครับ
อ๋อ ไอ้เหี้ยราคาถูกด้วย
ราคาเท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบ
กดได้สองปุ่มไอ้เหี้ย
ชูริกับพี่ไนท์นะครับ จะแข่งกันนะในการ
กูเป็นคนถือของ
แข่งขันสับตีนแตก
ใช่
เนี่ยเด็กยังงงอ่ะบอก
And you will be happy. You will live forever. You will not die on this day.
นักกีฬาทั้งสองคนนะครับเข้าที่แล้ว อ๋อครับสับสับ ทำไมมันไม่ขึ้นเลยอ่ะทำไมของไอรีมันไม่ขึ้นเลย เหมือนกันครับอีกรอบครับ ขาดลอยนะครับ ทำมันไม่แน่นหรืออะไรสักอย่าง ผลลัพธ์แม่งไม่ต่างกัน
เชี่ยเอ้ย
ดูทหารว่ะ
ลาก่อนครับ
ตีมันไปเปรี้ยวแล้วอ่ะ
ลงไปรับใช้ประเทศชาติซะมึงอ่ะ
เชี่ย
เอาพากลับบ้านเว้ยไปแม่ง
ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วเว้ย
เรายั้งไว้มันได้ดีที่สุดละ
กว่ามันจะได้เข้างานอ่ะ
ลองวะลองวะ
มันคือเกมอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ใช้คีย์บอร์ด
ไอ้เยอะ
เติมด้วยบัตรถูเว้ย
ไอ้นายได้บัตรทูแล้วห้าสิบ
เออเฮีย ไปล้วงไข่กันไหม
เฮ้ยเชี่ยล้วงไข่เหรอ
ล้วง ล้วงไข่ไง โอ้ย ตกใจหมดเรียนรู้การ live stream ขั้นพื้นฐาน
เขาแจกซี พี ยู ฟรีเลย
โอ้ยแจกเสื้อฟรีว่ะ
เฮ้ยแจกเสื้อฟรีเหรอ เอาอะมาคอสเพลย์ตัวกูอะ costume ตัวตลก
เราจะได้แบบว่า layer layer
เฮ้ย เอาว่ะ แป้งป๋องเดียว
เออมึงคิดว่าจะได้เล่นอะไร
ฮะ
มึงคิดว่าจะได้เล่นแล้วแบบไหนวะ
ผมไม่รู้ผมผมออกมาแล้ว
ได้อะไรมา
ได้สองอัน
ได้อะไรมา
ได้เลยปะ
เหม็นชิบหายเหี้ย
เหม็นเปรี้ยวไง
ได้พัด พัดหน้าหนึ่งอันกับ กับการ์ด กับแรปป้า แค่นี้แหละ กูก็ไปนัวเอานะอันเนี้ย คือแบบต่อแถวเหี้ยอะไรไม่รู้ ก็ไปนัว ไอ้ที่กูจ่ายไปสองร้อย
กูได้กูได้ดีว่ะ
บัตรบัตรทูร้อยห้าสิบ
เป็นไง มันไม่เปรี้ยวด้วย
กูได้บัตรทูร้อยห้าสิบบาทต่อได้บัตรทูอ่ะสุ่มได้
บัตรทูร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเลยนะเว้ย
เนี่ย
เออเอาเติมโปรวอลเฟมนะเว้ย
เติมโปรพีบีได้สามวันเต็มๆอ่ะวันละห้าสิบ
เย็ดแม่ คุ้มละไอ้นี่คุ้มละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเราไปงานหนังสือกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกสักรอบ ไป ไหน
เรามาทำอะไรกันที่นี่วะ เรามาทำอะไร
มาเดิน
เราหมดแรง
แล้วจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
ไปไหนมาวะ
ปูนพระรามเก้า
พระรามเก้ากันมา
ไอ้ดอนพากูลงเพชรบุรีเดินต่ออีกสถานีนึง
เนี่ยกลับบ้านเพชรบุรีอะ
ไปกลับบ้านไหนเพชรบุรี
กูกลับบ้านมาเออกูไปหาย่ากูมา ย่ากูบอกว่าดีมันบาลานซ์จะใช้พระรามเก้าแม่กูเลยต้องเดินกูเลยเดินจากเพชรไปพระรามเก้า
งานมีเหี้ยอะไรมั้ง
เดินเหนื่อยที่หาย
ไม่มี
งาน
ไม่บอกพวกมึงอย่างนะพระรามเก้าเดินสนุกกว่าที่นี่
เออพระรามเก้าเดินก็สนุกเลย
สนุกกว่าที่นี่เยอะเลยไอ้สัส
กูหาอะไรแดกก็ได้ไอ้เหี้ยชาบูชิก็ได้ว่า
โล่งด้วย
มันคนละสี่ร้อยกว่าบาท TDX รวมตัวเด็กข้าง
งานงานรวมตัวเฉยๆอะ
ใช่
กลับพร้อมปีที่แล้วอ่ะเราเราไป
ก็เหมือนเดิมก็มาเสพบรรยากาศ
เออ
มาเสพยาดมคนละหลอด
เออมาเสพยาดม
กูไม่มียาดม
คิดยังไงกับพวกอีโมครับ
พวกอีโวแม่งโคตรกาก ไอ้ตีพูดว่าอะไร
เก่าไปเลยกระโปรงเขียวเชีย
สวัสดีครับ สภาพก็ แปลกๆเออวันนี้แปลก
กลับบ้านดีกว่าไอ้เหี้ย กลับบ้านกันดีกว่า
ๆกูเริ่มเข้าใจพี่โหน่งแล้ว โหน่งแท้
<laughs>
ไอ้เหี้ยนั่นกูแค่
ชา เริ่มเข้าใจแล้ว เฮ้ยแต่กล้องมือสั่นนะเป็นไรหรือเปล่า
เออ
หนาวอ๋อ
นิดหน่อยอะอากาศเย็นนะ
หนาวหนาว นี่ขนาดหนาวนะยังพัดอยู่เลย
เออ
ไม่รู้ทำไม
กูจะอ้วกเลย
ไว้เจอกันใหม่